โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับช่อง ดี วี ดี Black ครับ โอเคครับ วันนี้มาเปิดคลิปข้างนอกนะครับ มาเปิดคลิปข้างนอก เพราะตอนนี้ผมกำลังคิดคอนเทนต์แปลกๆได้อยู่ครับ ผมกำลังแบบ คิดว่าเดี๋ยวผมจะลองไปถามคำคำหนึ่งกับพวกคนนะครับ ถามว่า พี่รู้จัก Chicken Dance ไหมครับ ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ผมไปถามเขาอะ เพื่อ แต่ผมก็ทำเพื่อคนดูนะครับ อยากลองทำคอนเทนต์แปลกๆบ้างครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมตัดไปที่ ตอนนู้นเลยดีกว่าครับ
Okay.
โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ มีส่งกำลังใจให้ผมทำคลิปหน่อยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมไปต่อครับ ครับรู้จัก Chicken Dance ไหมครับ
ไม่รู้ไม่อยู่แถวนี้ด้วย
อ๋อ Chicken Dance นะครับ ไม่รู้จักเลยลุง
ไม่รู้มันมาเลย
ได้คนหนึ่งแล้วนะครับ แต่ลุงไม่ค่อยอายเขินกล้องนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปต่อเลย ขายของอะครับ
ฮะ
ขายของอะลุง
ขายของอะไร
ขายของแบบพวกไก่อะครับ
ร้านไก่ขายของกินเหรอ
ใช่ครับ Chicken Dance ครับ Chicken Dance
ไม่มีเลย
อ๋อ โอเคครับ ขอบคุณมากครับลุง ครับผม ทำเหมือนไม่รู้ รู้จัก Chicken Dance มาลุง คือ Chicken Dance น่ะ
กูไม่รู้จักกูเล่นเป็นที่ไหนล่ะ
Chicken Dance น่ะ
เป็นอะไรกูเล่นเน็ตวะ
ก็ Chicken Dance น่ะ เอ้า เอ้าลุงไม่รู้จักเฉย
ไม่รู้จักเลย
ไอ้ Chicken Dance น่ะ
มันเป็นอะไรล่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคลุงขอบคุณมากครับ ครับ ก็ตัดคลิปไปแล้วนะครับ ตอนแรกผมก็ไปแซวลุงลุงคนขับวินเลยแต่เขาแบบเหมือนไม่ได้อยากเล่นด้วยเขาบอกเขาเขินเหมือนเขารู้นะครับว่าผมอัดอะไรอย่างนี้ แต่คนที่สองพอมาคนที่สองคนที่สองก็เหมือนแบบพอได้อยู่ครับ แต่มันยังไม่ชัดขนาดนั้นเพราะผมไม่มีไมค์ผมยังไม่ได้ ถือไมค์ถืออะไรมาเลยครับ อุปกรณ์ แต่มันก็พอดูคลิปได้ครับ พอรู้อยู่ครับ ว่าผมผมคุยเรื่องอะไรอะไรยังไงงั้นผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไปก่อนแล้วครับลาก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ